สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เราพามาชมแปลงเกษตร80นะครับ เดินสโลว์ขี้เกียจเดินเข้ามานะครับ ขับรถมาให้ดูนะครับ ก็ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับ พันธุ์คนที่จองไว้ เรามีให้ดูตลอดนะครับว่า ต้นพันธุ์เรา มีปัญหาอะไรไหมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มุมนี้มั้งนะครับ ทุกคนไปแล้วจะได้สบายใจนะครับ สิ้นปี ไม่ต้องกลัวนะครับ ดูข้อนะครับ ข้อที่แน่นอนนะครับ คุณภาพแน่นอนไม่ต้องกลัวซื้อของที่นี่ ก็ใจเย็นนะครับกำลังโตนะครับ ราคาเบาๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่จะให้ดู ได้ชัด จะให้ดูระบบแปลงตลอดนะครับว่า มันเราไม่เป็นโรคใบด่างแน่นอนนะครับ ก็จะซื้อที่ไหนก็ขอดูต้นเขามั่งนะครับไม่ต้องมาถามผมผมไม่รู้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้จักด้วยนะครับคนที่ขายตอนนี้นะครับ ว่าเขามาจากไหน เสียเบิร์ดนั่งกินเบียร์ดีกว่าเสียเบิร์ดด้วย เราขาวดีกว่า นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันแบบ เรื่อยๆนะครับ ราคาไม่แพงแน่นอนต้นคุณภาพแน่นอนนะครับ ไร้โรค อัพให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผลงาน นี่ก็หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ ดูฝั่งนี้ต่อนะครับ หมดอะไรวะเบิร์ด นี่นะครับ ชัดเจนชัดเจนชัดเจน เดี๋ยวตอนตัดก็เดี๋ยวจะขึ้นหลังคารถให้ดูเลยนะครับแล้วก็จะไลฟ์สด ตอนตัดนะครับ จะได้สบายใจนะครับเพราะว่า ไม่มีโรคแน่นอน ตอนนี้มีโรคเดียวนะครับโรคซับจางนะครับ ไม่มีจะแดก แกงบางอีกอ้าว ชัดเจนนะครับ อัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ชัดเจนพี่ตาไก่ใจเย็น รออีกสัก ตุลาต้นสวยต้นสวยแน่นอน ข้อที ยอดไม่ให้คะแนนไม่แถม จะให้ดูข้อก่อนนะครับ เราทำข้อทีนะครับเราทำต้นเราทำข้อที ก็มีงอกแงงมากนะครับนี่นะครับเหลืองๆโดนคมหมด ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ ถ้าซื้อต้นนี้ผมไม่ต้องกลัวนะครับ ของไม่ดีผมไม่ให้แน่นอนแล้วก็เป็นโรคเป็นลาอะไรผมไม่ให้ไปนะครับเสียของครับเสียเงินครับ เราจะหาตังค์ได้แต่ละบาทนะครับ ชัดเจน KU 80 หัวก็น่าจะมีนะครับ เพราะว่าผมทำต้นข้อทีไว้หัวก็น่าจะโอเค นี่นะครับต่อที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ ต่อ4ต่อ5นะครับ ไม่เป็นโรคแน่นอน ถ้าเป็นโรคมันก็จะเป็นตอแล้วนะครับ มีนิดหน่อยครับ พอมีเขาบ้างครับ 80 KU 80อันนี้50ครับ ตัวนี้50 50ก็เริ่มลงหัวแล้วนะครับ อัดหัวแล้ว โอ้โห นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เราให้ดูกัน แบบชัดเจนนะครับ จะได้ไม่ต้องมีอาการมาม่ากันนะครับ ว่ามันมีปัญหามั่งอะไรมั่งต้องมัว ไม่มัวแล้วครับ คนจับมันมัวเองครับ อ๋อมันมืด อากาศมันมืดแล้วเย็นแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันทั้งแปลง ก็ท่านใดจองไว้ก็สิ้นปีนะครับ เดี๋ยวเจอกันตุลา ราคาเบาๆ โอเคครับสวัสดีครับ